สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับวันนี้อยู่ในเกม Final Fighter นะครับในที่สุดก็เปิดให้บริการอย่างเป็นทางการสักทีนะครับหลังจากที่เคยเปิดทดสอบมาก่อนหน้านี้แล้วก็ถอดเกมออกจาก store ไปนะครับตอนนี้ก็กลับมาแล้วนะครับพร้อมเปิดใน store ไทยด้วยนะเป็นเกมแนว Fighting หรือเกมแนวต่อสู้นั่นเองผมว่ามีระบบการเล่นที่สุดยอดนะครับทั้งระบบการต่อสู้และระบบ combo ของเกมนะครับดูดิอันนี้เป็น cutscene ช่วงต้นเกมนะครับ โอ้ ต้องบอกเลยมือถือใครแรงๆนะครับกราฟิกจัดเต็มแน่นอนสำหรับเกมนี้นะครับเดี๋ยวต้องมีคนบอกว่าพี่มันเกมเก่าเกมตัวนี้มันเคยเปิดทดสอบใน store นะครับแล้วมันก็ถอดออกไปนะตอนนี้ก็กลับมาแล้วนะครับพร้อมลง store ไทยด้วยนะโอเค คือเริ่มแรกนะครับถ้าเราเข้ามาแล้วนะครับเขาจะให้เราผูกบัญชีนะครับมีFacebook ให้ผูกบัญชีด้านขวาบนตรงนี้นะครับนี่ ตัวนี้มันจะเหมือนตัวเก่านะครับแต่ว่าเขาเพิ่งกลับมาเปิดนะครับก่อนหน้านี้มันเป็นเวอร์ชั่นทดสอบแล้วก็โดนเหมือนจะโดน Tencent ซื้อไปแล้วก็หายไปนะครับตอนนี้กลับมาลงใน store ไทยแล้วนะครับ ก็น่าจะเปิดยาวๆแล้วนะเพราะว่าไม่ได้เขียนว่าเวอร์ชันอะไร เนาะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในเกมพร้อมๆกันเลยผมว่าเป็นเกมแนวต่อสู้ที่ระบบ combo สำหรับผมชอบนะเหมือนได้เล่นอารมณ์เกมตู้อะไรแบบนี้นะครับมันจะมีโหมดหลากหลายการเล่นด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นโหมด story โหมด เล่นทีมกับคนอื่นโหมด arena โหมด training นะครับไว้ฝึกตัวละครนะครับไม่ว่าจะเป็นท่าทางต่างๆในการเล่นมีเยอะมากนะครับแล้วก็ในโหมด story นี้นะครับก็จะเป็นการผจญภัยหรือว่าการต่อสู้ที่มีอะไรให้เราทำเยอะมากนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูพวกโหมดง่ายๆก่อนแล้วกันนะครับเป็นโหมดต่อสู้แบบ PVP แบบ 1-1 อะไรแบบนี้นะครับ ตัวนี้ไปแล้วกัน นี่ครับมาเดี๋ยวเราไปดูระบบ combo ของเกมกันนะครับถือว่าสุดยอดมากๆเลยสำหรับเกมนี้ มาละ คือมันให้อารมณ์เหมือนเล่นเกมตู้ในห้างอะครับ ดูดิมันจะมีท่า combo ต่างๆนะครับเอาง่ายๆถ้าสมมติว่าเพื่อนๆไม่รู้ว่าเราจะใช้ combo อะไรนะครับกดตรงเนี้ย นะแล้วก็จะมาตรงนี้นะครับมันจะมีพวกท่าทางต่างๆของตัวละครแบบเยอะมากนะครับก็เยอะระดับนึงอะ เยอะระดับนึงที่เหลือก็ต้องรออัพ skill status ตัวละครเพิ่มขึ้นนะครับก็จะมีพวกท่าทางต่างๆเข้ามาเนาะตอนนี้เราไปผจญภัยกันเลยนะครับไปสู้กัน นี่อันข้างล่างก็จะมีพวก combo แนะนำเบื้องต้นนะครับว่าเราทำอะไรได้บ้างนะ อย่างเช่นผมกดแบบนี้โชะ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  หรือปล่อยพลังแบบนี้นะครับ มันมีเนี่ยปล่อยพลังเห็นปะ เหมือนปล่อยพลังมันเรียกอะไรวะอาบูคิงเหรอ <laughs> ผมจำไม่ได้อะไม่อยากเรียกนะครับโกนผิดอะ ตัวละครงดงามนะครับกราฟิกจะเต็มนะโอ้โหตีลังกาทีนี่แบบเลยนะตัวละครผมเนี่ยนะ อันนี้ก็จะเป็นอาการต่อสู้แบบช่วงแรกนะครับเลเวล7ละ โอเคเดี๋ยวเรามาตรงนี้กันนะครับ1-4นะ เดี๋ยวเราไปเล่นตัวนี้ให้ดูนะครับนี่นักดาบตัวนี้นะครับเดี๋ยวมาเจอกันลูกเพ่มาเจอกัน ตัวละครผมไม่ได้โหดนะ มา ดาบกับดาบมาเจอกันครับผม ตัวละครแต่ละตัวจะมีท่าโชว์ท่าชุดหรือ combo ไม่เหมือนกันนะลิ้นผมชอบแข็งนะชอบพูดแบบไม่รู้เรื่องบางทีนะขออภัยด้วยนะครับ มาดิมาข้าคือนินจาครับผม นี่ครับ มาดิ มาดิมาดิมาดิ ว่าไงว่าไง นี่ครับผมมาแล้ว นี่ครับผมโอ้โหต่างคนต่างใช้ skill ชนกันครับ <laughs> แต่โทษทีครับผมตัวละครผมโหดกว่าไม่ใช่อะไรหรอกมันเป็นช่วงแรกๆไงยังไงก็โหดนะครับตัวไหนมันก็โหด <laughs> ผมก็ว่าไป อันนี้จะเป็นโหมด story แบบที่เราสู้กันหนึ่งๆนะครับจริงๆมันจะมีโหมด story อื่นๆเดี๋ยวผมพาไปดู สักเล็กน้อยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะแนะนำระบบคร่าวๆภายในเกมเนาะ story อื่นๆที่ผมพูดถึงก็คือตรงนี้นะครับ นี่ ตรงนี้มันจะเป็นโหมด story ที่แบบ ยังไงล่ะที่แบบให้เราไปสู้กับพวกตัวละครอื่นๆด้วยนะครับหมายถึงว่าจะเป็น bot มีบอสมีอะไรแบบนี้นะครับก็จะเป็นผจญภัยแบบนี้แล้วก็มีเนื้อเรื่องที่เป็น cutscene โชว์ นี่ครับผม skill อย่างเท่อะ โชว์โชว์โชว์อันนี้เป็นลูกกระจอกเขานะมันจะออกมาเยอะมากๆเลยนี่ครับ ผมว่าจะมีหลายๆคนที่ยังไม่ทันเกมนี้นะ Final Fighter นะครับนะผมว่ามีหลายๆคนที่ไม่ทันรอบก่อนนะ คือมันตอนแรกผมก็คิดว่าไปเปิดที่จีนแล้วจะหายไปเลยนะเพราะว่า Tencent เหมือน Tencent ซื้อไปอะโชว์โชว์ นี่ครับผมโอ้โหสุดยอด นี่ครับทีนี้มีโหมด ปลดล็อกใหม่นะครับโหมดตรงนี้นะ Fair Play เราเข้าไปเล่นกันเลยนะครับ Start Match ก็คือเหมือนคล้ายๆโหมด rank อะครับตรงนี้นะ New Challenge เอ้ยมีตัวละครใหม่ให้ผมเลือกเป็นโหมดทีม3คนนะครับ เหมือนผมต้องยืมตัวละครแบบมา1ตัวนะแล้วก็เจอกับผู้เล่นจริงๆนะครับคล้ายๆแบบโหมด ranking อะไรแบบนี้ผมคิดว่านะ เดี๋ยวเรามาสู้กันคงไม่เป็นบอทนะพี่ เรามาเก็บ point กันดีกว่าเขามี65 point แล้วนะครับ65แต้มผมยังไม่มีเลยนะในโหมดนี้นะครับ Fair Play จัดไปครับ โอ้ <laughs> ว้าวเลยเจอตัวละครผมเนี่ย โหยโดนชุดใหญ่ไฟกระพริบแล้วครับผม นี่ครับจับทุ่มไปเลย นี่ครับเตะลูกไฟครับ เอาไปดิ นี่ครับเอาไงล่ะกันเหรอกันเหรอกันเหรอ นี่ครับ skill มาแล้วนี่ครับโอ้โห โคตรเดือดอะตัวเนี้ย ดูเหมือนมันโกงไงไม่รู้นะครับปล่อยพลังเป็นไฟอะ จับทุ่มไป เตะตัดขา เตะตัดขา <laughs> โอ้ตัวละครมันว่าแบมแบมเว้ยแต่มันดีที่ไฟนะครับ มาตัวที่สองพี่ยักษ์มาเจอกัน มาครับมา เตะตัดขาครับผมเฮ้ย skill แบบไม่ติดอะเพราะว่าเขาล้มไปจังหวะหนึ่งนะผมกดใช้เร็วไปนิดนึง ผมว่าเหมือนเป็นบอทมากกว่านะครับไม่ได้โหดอะไรขนาดนั้น นี่ครับจับทุ่มไม่ว่าจะตัวใหญ่ตัวเล็กพี่โดนหมด ชึบชึบ โอ้ยโดนครับผมชุดหนึ่งกระบวนท่า โอ้ยโดนเดี๋ยวสไลด์หลบหน่อยลูกพี่สไลด์หลบหน่อย โอ้โหติดมุมครับติดมุมนี่เป็นจุดอับมากๆเลยเอาแล้ว นี่ครับผมมา เตะตัดขา <laughs> <laughs> ตลกอะเตะตัดขาที่แบบเป็นท่าเด็ดมากนะครับผมสู้ไม่ได้ก็เตะตัดขาไว้ก่อนนะผมใช้ตัวเดียวน่าจะเป็นบอทสู้กับผมมากกว่ามั้งครับผมว่าไม่น่าจะเป็นคนจริงๆดูผมเก่ง overacting มากเลย นะ นี่ โอ้โหโดนชุดใหญ่ไฟกระพริบ นี่ เอาเด้ เตะตัดขา โชะโชะ โดนหนึ่งกระบวนท่าครับผม เฮ้ยสามตัวจะเก็บเรียบเลยเหรอ ไม่เกรงใจคนอื่นเลยไง โชะโชะเรียบร้อยครับผมชนะเฮ้ยผมชอบตัวนี้นะ ผมรู้สึกว่ามันเล่นแล้วมันแบบเร้าใจมากนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวละครท่าทางการต่อสู้นะครับนะใหญ่จริงๆนะครับตัวนี้นะใช้ได้ add เพื่อนได้ด้วยนะเมื่อกี้มีระบบ add เพื่อนขึ้นมา โอเคครับผมทีนี้เดี๋ยวเรามาดูระบบทั้งหมดภายในเกมนะครับ โอเคนะ เดี๋ยวมาดูระบบทั้งหมดภายในเกมนะครับระบบทั้งหมดภายในเกมก็จะมีระบบทีมนะครับตรงนี้นะ Story Challenge นะครับ Arena แล้วก็ Fair Play นะผมอ่านไม่ผิดถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับภาษาไม่ได้แข็งแรงอยู่แล้วนะครับมีระบบ training ตรงนี้ก็คือเดี๋ยวเล่นไปถึง3-1ครับตรงนี้เอาไว้ฝึกพวกตัวละครนะครับอย่างที่ผมบอกไปก็คือ มันจะมีท่าทางของตัวละครนะครับเราไปใช้ชำนาญเนาะแล้วก็มี ranking อยู่ด้านซ้ายตรงนี้นะครับ จะเปลี่ยนชื่อตัวละครยังไงแตะด้านซ้ายบนนะครับมันจะมีให้เราปรับเปลี่ยนอยู่นะครับนี่ edit ชื่อได้เลย นี่ฟรีครั้งแรกนี่ครับครั้งต่อไปเสียตังค์หรือเสียของในเกมเนาะ ต่อมานะครับระบบที่จำเป็นไอจำเป็นไม่ใช่จำเป็นก็คือระบบตรงนี้นะครับแชมเปี้ยนตรงนี้นะ ระบบตรงนี้นะครับผมก็เราเข้ามาแล้วเราสามารถอัปเกรดตัวละครได้นะครับ confirm ไปแล้วก็ดูของนะครับถ้ามีของหรือมีอะไรพวกนี้เราสามารถ กดอัปเกรดตัวละครเราได้เราจะได้พวก EXP เพิ่มนะครับนี่เห็นปะดีขึ้นมาเรื่อยๆยิ่งตัวละครเรา อัปเกรดสูงเท่าไหน มันก็จะโหดขึ้นเท่านั้นเหมือนพวกเกม Contra อะไรแบบนี้นะครับที่มีระบบการอัปเกรดเข้ามานั่นเองนะครับต่อมาเมนูกระเป๋านะครับก็ไม่ได้มีอะไรเนาะ สะสมพวกของพวกชิปต่างๆที่เอาไว้อัปเกรดตัวละครนะครับ นี่ระบบเพิ่มเพื่อนนะครับอะไรแบบนี้นะครับมีคน add ผมมาใช่ไหม ไม่ใช่อันนี้เป็นคนที่เราเจอเมื่อกี้นะครับ นี่ ก็ add กันได้นะครับถ้าเขาส่งคำขอมาหรือว่าอะไรแบบนี้นะครับ add เพื่อนตรงนี้ ใส่รายชื่อเพื่อนลงไปหรือว่าคนที่เราเคยเจอนะครับ เนี่ยใส่ชื่อเพื่อนลงไปด้านขวาล่างนะครับแล้วก็กดค้นหากันจะ add เพื่อนได้นะระบบมันไม่ได้เปิดตั้งแต่แรกนะครับระบบ add เพื่อนนะแล้วก็ระบบกิลก็ยังไม่เปิดนะครับเลเวล20ถึงจะมีกิลอยู่เนาะด้านขวาบนก็คือจะเป็นพวกกิจกรรมเติมเงินครั้งแรกอะไรแบบนี้นะครับก็ได้ตัวนี้มาโอ้โหว้าว <laughs> 30 บาทเองเหรอ หน้ามือลั่นจริงๆเลยนะครับ ตัวละครจัดว่าเด็ดนะอันนี้จะเป็นแพ็กเกจต่างๆนะครับ ผมเปิดให้ดูคร่าวๆแล้วกันเนาะ อีเวนต์ ก็พวกกิจกรรมต่างๆภายในเกมนะครับ มี flash sale กิจกรรม login นู่นนี่นั่น คือมีอะไรให้เราทำค่อนข้างเยอะ quest เปิดอย่างเนี้ยยังไม่เปิดนะครับ 3-3 แล้วก็เดี๋ยวพาไปดูตั้งค่านิดนึงนะครับ เกมนี้จะมีกราฟิกค่อนข้างหลากหลายนะ สามารถเปิดระดับสูงได้ เปิด 60 fps ได้ แล้วก็ 1080p นะครับ ขึ้นอยู่กับมือถือของท่านเลยนะครับ เนี่ยแบบนี้ปรับได้อีกนะ ความละเอียดจะชัดอีกนะครับ ตอนแรกของผมปรับไม่ได้ไง ผมลืมรีเกมนะ ปรับเป็น High แล้วปรับเป็น 60 fps แล้วก็ออกเกมรอบนึงนะครับ แล้วเข้ามาใหม่ ทีนี้ปรับเป็น 1080p ตัวละครของเราหรืออะไรแบบนี้มันจะชัดขึ้นมากนะครับ เดี๋ยวให้ดูตัวละครภายในเกมอีกนะครับ ว่ามีอะไร บ้างนะ ผมลืมเปิดให้ดูนะครับ คือมีเยอะมากนะ นี่
行くわよ。決まったぜ。
เยอะจริงๆนะครับ มันจะมีกาชาอยู่ตรงนี้ที่เป็นแคปซูลตรงนี้นะครับ Cloning Lab อ่ะ เขาจะเรียกว่ากาชาปองนะ เพราะว่าตรงนี้เราสามารถเปิดหาพวกตัวละครได้นะครับ draw มาครับฟรีมันจะได้ตัวละครเนอะผมว่าได้พวกการ์ดหรือของอัปเกรดมากกว่านะครับ ของฟรีเนี่ยเห็นปะ แล้วก็อีกประเภทหนึ่งที่เปิดแบบใช้เพชรในเกมอะไรแบบนี้นะครับ อันนี้ โอ้โห110 110เหรอ ไม่พอพี่ ไม่พอ พี่ให้เพชรผมมาไม่พอ ไม่พอครับ ไม่พอ <laughs> ผมจะบ่นทำไมเนี่ย โอเคครับ ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ